สวัสดีครับ ศูนย์โดรนอุตรดิตถ์ครับผมบายช่างโยครับวันนี้ผมมาแนะนำตัว โดรนใหญ่สุดของบริษัท NACDRONE นะครับผมเป็นโดรนพี่ใหญ่ของเรานะครับตัวนี้เป็นโดรน EASY 5 นะครับผมก็คือเป็นโดรน30 ลิตรนะครับ เป็นโดรนที่มีขนาด ใหญ่ที่สุดของค่ายเราแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้รองรับการใช้งานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานไร่งานสวนงานนานะครับผมและที่สำคัญตัวนี้รองรับในส่วนของการหว่านปุ๋ยนะครับหว่านเมล็ดนะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานในการเปลี่ยนนะครับ จากถังฉีดเป็นถังหว่านนะครับผมตัวนี้ก็จะสะดวกกว่าทุกๆรุ่นของเรานะครับผมเพราะว่าตัวนี้ถังหว่านกับถังฉีดนะครับจะเป็นทรงที่เสียบอยู่ด้านบนนะครับผมนะครับสามารถ ดึงถอดออกได้แบบนี้นะครับผมเพียงแค่ ถอดระบบน้ำด้านล่างออกนะครับ ถอดวาล์วระบบน้ำด้านล่างออกนะครับผมพร้อมกับการเอาถังหว่านใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เสียบ เข้าที่ตัว control นะครับผมก็สามารถใช้งานถังหว่านได้เลยนะครับผมก็ จะเป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับผมตัวนี้ถัง ฉีดยานะครับตัวนี้บรรจุน้ำได้30 ลิตรนะครับผม ถังหว่านอยู่ที่40 ลิตรนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ พละกำลังในการ บินนะครับตัวนี้จะเป็น มอเตอร์ X9 Plus 6 มอเตอร์นะครับผม นะครับเป็นระบบ แขนด้านหน้าอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะกางออกนะครับผมตัวนี้ สามารถรองรับอย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นงานนานะครับตัวนี้เรายังคงมีระบบแขนกลางนะครับ ก็คือเป็นระบบ มาตรฐานของ NACDRONE นะครับผม นะครับเราสามารถ มีระบบแขนกลางนะครับผม ครับ บินในหน้ากว้างหน้าแคบนะครับได้หมดนะครับแล้วก็ สามารถบินต่ำได้นะครับ ในสภาวะที่มีลมแรงนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับเป็นแขนกลางแบบนี้นะครับผม ก็จะมี หน้าที่กว้างนะครับผมทำให้ง่ายต่อการฉีดนะครับผมประหยัดเวลานะครับในการขึ้นรอบต่อรอบนะครับก็จะได้ปริมาณเนื้อที่นะครับครอบคลุมพื้นที่ได้รวดเร็วนะครับผมก็จะให้ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยังไม่พอครับเรามีในส่วนของระบบ แขนกลางนะครับ แขนกลางแล้วนะครับผมอันนี้เราก็จะมีในส่วนของระบบ หัวฉีด แบบหัวเจ็ตด้วยนะครับผม นี่นะครับเราก็จะมีแบบระบบ หัวเจ็ตด้วยนะครับ เพื่อรองรับในส่วนของงานสวน งานไร่นะครับผม ฉีดเป็นประเภทพวกไม้พุ่มนะครับหรือพืชที่ มีความสูงใบหนานะครับตัวนี้ก็ จะเหมาะกับการใช้ ระบบแบบหัวเจ็ตนะครับในการพ่นนะครับเพราะว่าจะช่วยให้ สารเคมีนะครับแทรกซึมเข้าสู่ต้นพืชได้อย่าง ครอบคลุมทั่วถึงนะครับผมตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เรามี เนี่ยครับระบบหัวเจ็ตมาให้แล้วนะครับผมทั้งหมด2หัวนะครับ2หัวแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไปแล้วเราอยากจะเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะมี ชุดยึดนะครับตัวหัวเจ็ตนะครับเพิ่มมาอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวลำนะครับผม นี่ครับก็ส่ง สวยๆรอๆแบบนี้เลยนะครับผม ความปลอดภัยนะครับก็คือในส่วนของเรดาร์กันชนนะครับผมส่วนเรดาร์ภาคพื้นเราจะอยู่ด้านหลังนะครับตรงนู้นนะครับโดยด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้อง มองหน้านะครับพร้อมไฟ LED นะครับผมส่องสว่างนะครับเวลาแสงน้อยนะครับผมแต่ตอนนี้เราไม่แนะนำให้ลูกค้าบินกลางคืนนะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายออกมาแล้วนะครับห้ามบินกลางคืนนะครับยามวิกาลนะครับผมแต่ถ้าค่ำๆก็พอได้อยู่นะครับผมเก็บงานอะไรเงี้ยครับ ก็ตัวนี้มีทั้งหมด2ระบบนะครับก็อย่างที่บอกครับมีทั้งหัวเจ็ต มีทั้งแขนกลางนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะใช้แบบไหนนะครับเพียงแค่ระบบ2ระบบเนี่ยครับ เพียงแค่สลับเนี่ยครับ สวิตช์วาล์ว2ตัวนี้นะครับ แค่นั้นนะครับผม ก็จะ ใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแขนกลางหรือว่าหัวเจ็ตนะครับหรือจะใช้2ระบบพร้อมกันก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เราเซตระบบน้ำพิเศษให้กับลูกค้านะครับก็คือปกติตัวนี้มันจะเป็นปั๊ม แรงดัน8ลิตรนะครับ1ตัวนะครับแต่ตัวนี้สำหรับพิเศษสำหรับศูนย์เรานะครับก็ตัวนี้ ใส่ให้ไปเลยนะครับ8ลิตร2ตัวไปเลยนะครับแบบแรงๆเลยนะครับก็คือเอาไปคือไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรแล้วครับสามารถใช้งานได้แบบ เต็มศักยภาพได้เลยนะครับผมตามความพึงพอใจของลูกค้าได้เลยนะครับ แต่ปกติส่วนมากก็ฉีดก็อยู่ที่ประมาณ4ลิตรถึง5ลิตรต่อไร่ครับก็ผมว่าถือว่าครอบคลุมแล้วนะครับผมแต่ บางพืชที่เป็นอย่าง พืชสวนอย่างเงี้ยครับเป็นพุ่มหนาๆใหญ่ๆเนี่ยครับมันอาจจะใช้ปริมาณน้ำที่เยอะกว่านะครับผมก็จำแนกตามพืชนะครับตามพืชตาม พื้นที่นะครับที่ใช้นะครับตามหน้างาน นะครับ สนใจหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับโดรนตัวนี้นะครับผมหรือมีข้อสงสัยนะครับโทรเข้ามาหาผมได้ตลอดนะครับผมช่างโยนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้ครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมก็โทรเข้ามาปรึกษาคุยกันได้ครับ เดี๋ยวให้ดูทรงคร่าวๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของบอร์ด control นะครับของเราจะเป็นบอร์ด V9 นะครับเป็นบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็คือเป็นบอร์ดที่มีความอัจฉริยะนะครับผมฉลาดในการทำงานมากๆนะครับตัวนี้นะครับทำให้นักบินเนี่ย ทำงานได้สะดวกมากนะครับผม คือพูดง่ายๆว่าบินง่ายกว่า โดรนรุ่นก่อนๆเยอะเลยครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานนะครับผมได้ง่ายมากๆนะครับเข้าถึงได้ง่ายมากคนที่ไม่เคยบินก็สามารถบินได้นะครับสมกับชื่อของเรานะครับผม Easy นะครับผม